แฟนเก่าจะกลับมาเพราะรู้สึกว่าคุณมีค่ามากขึ้น แต่แฟนเก่าจะไม่กลับมาเพราะรู้สึกว่าคุณเป็นของตาย และนี่คือ3คำที่ไม่ควรพูด ยิ่งพูดยิ่งจะเป็นของตาย วันนี้ Mindset ต้องพูดกันยาวครับ แต่สิ่งที่ครูคมบอกได้เลยตอนนี้แล้วคุณทำได้เลยครับ คือเลี่ยงการพูด ถ้อยคำลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่งครับ คุณยังอยู่ที่เดิมไหม มีใครเคยถามแฟนเก่าเรื่องนี้บ้าง คุณเคยอยู่ที่เดิมไหม นี่คือสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่งเลยครับ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าอ๋อคุณยังคงติดตามชีวิตของเขาอยู่ คุณยังคงหวังให้เขากลับไป คุณยังคงเป็นของตายของเขา คุณยังกลายเป็นคนที่อยู่ในสต็อก คือการถามว่าคุณยังอยู่ที่เดิมไหม สองครับนะ สัตว์ที่เราเคยเลี้ยงด้วยกันเนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลายคู่เนี่ยมีของขวัญแทนใจไง เวลาที่คุณไปถามถึงเรื่องนี้ มันคือการบ่งบอกว่าคุณยังไม่มุกออน สามครับ คือการถามถึงญาติผู้ใหญ่ พ่อของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ แม่ของคุณเป็นยังไงบ้าง มันคือการบ่งบอกว่าคุณเนี่ย ยังคงโฟกัสในเรื่องของอดีตของเขา และคำพูดลักษณะนี้ มันเป็นคำพูดที่มันมาจากความกลัวว่ากลัวเขาจะไม่รัก กลัวว่าเอ้ยกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราลืมไปแล้ว กลัวว่าเขาจะ อะไรหาว่าเราเนี่ยลืมอดีตเราต้องแสดงตัวว่าเราเนี่ยยังรักเขานะ แต่สุดท้ายคุณก็กลายเป็นของตาย เพราะงั้นวันนี้เนี่ยครูคมมี 45 จิตวิทยาครับ 45 ประโยค ต้องห้าม แล้วจะทำให้เขากลับมาเร็วขึ้นครับ จิตวิทยาเรื่องนี้บอกได้เลยครับ ถ้าคุณรู้ก่อนกลับมาเร็วกว่า แต่ถ้าคุณรู้ช้าบางทีอาจไม่กลับเลยครับ เพราะคุณพูดไปเกือบครบทั้งหมดแล้ว ซึ่งมันเป็นต้องถ้อยคำต้องห้าม ซึ่ง 45 ประโยคนี้ confirm ครับ ว่ากลับไวกว่า ถ้าไม่พูด 45 คำต้องห้ามนี้ เรื่องนี้ ถ้าคุณไปงมเองนะ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรครับ เพราะคุณจะพยายามถามอะไรก็ตามแต่ หรือคุยอะไรกับเขาก็ตามแต่ เพื่อบ่งบอกว่าฉันยังรักคุณ ฉันยังต้องการคุณ ฉันยังหึงหวงคุณ คุณจะยังคงใช้ประโยคบางอย่างที่ผลักให้เขาออกไปจากชีวิตของคุณครับ โดยที่คุณเข้าใจผิด ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลข4ครับ ใครพิมพ์ทันก็ทันคือไม่ทันก็คือหมดครับ 45 ประโยคตรงนี้ครูคมให้ฟรีครับ เพื่อช่วยให้คุณและครอบครัวกลับมาอบอุ่น เร็วให้ได้มากที่สุด เพียงแค่คุณหลีกเลี่ยง 45 ประโยคนี้จะกลับมาได้ไวกว่าครับ แล้วครูคมการันตีเลยครับว่าหลายเคสพูดไอ้คำที่ต้องห้ามตรงนี้มากกว่า 10 ประโยค
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิตวิทยาทั้งหมดเลย ในการทำให้คนหมดใจ ต้องกลับมากราบคุณ อันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับครูคมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคมมีสอนไว้ในคอร์สถ้าเป็นจิตวิทยาแรงๆนะหนึ่งครับ เป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงครับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งใน6ปัจจัยที่ทำให้เขา เริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย 5,590 บาทครับ2ครับ อยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมีแต่ความทุกข์อะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งบ่นกลด่าต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับ เพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590 บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ 3,000 ชีวิต ถ้าซื้อแยกคอร์ส ราคาจะอยู่ 10,000 up แต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่ 7,590 บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหนูลงเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันไม่กราบตีนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จนะ ทำไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยไม่ใช่ของจริง นะครับเดี๋ยวเอ๊ะ กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สำเร็จครูคมมีโบนัสครับ 6,900 บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะ กลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับ 6,900 ครับ1ครับคุณมีครูคมครับ เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์ capture แจ้งที่ไลน์แอด นี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจ สมัครเรียนไปแล้วมันรู้สึกว่าเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคส ครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทำยังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทำยังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทำบึ้งทำตึงเนี่ยคุณทำยังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคำแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทำให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหม3ครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้น ครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ย capture แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดครูคมเนี่ย ผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันๆเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับที่มีรีวิวนี่ โพสต์นี้เห็นไหม ครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจ ตั้งแต่พวกเราเรียนกับครูคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700 เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับ ไม่อยาก ทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกำพร้าอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ต้องเป็นคู่กรณีของคุณเท่านั้นครับ